ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ
ตอนนี้กาเตยล่าแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้หกโมงสิบห้านาทีนะครับ ขอบคุณฝ่าฝนชลธาที่บ่ตกนะครับ ไม่ตกเลยนะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
กับท่านรองท่านรองผู้กำกับทั้งห้าชุด ทำพิธีแห่ทำแสงเสียงเรียบร้อยในค่ำคืนนี้ขอบคุณมายังท่านนายกขอบคุณมายังท่านกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน
ได้แล้วมากก่อนหมู่แล้วพี่น้อง
คณะกรรมการทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจกับพวกเราจากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อ ขอแฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ขอพี่น้องทุกคนร่ำรวยร่ำรวย ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับ การแสดงของพวกเรานาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายคำพูดใดกิริยาใดไม่เหมาะสมขอกราบประทานอภัยมาณโอกาสนี้ด้วย ท้ายสุดนี้บนเวทีทุกศิลปิน ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ตอนนี้ดีมากที่ฝนไม่ตกนะครับ ป๊าด เบียร์ มันก็เขียวแท้
โอ้ยพอออกสีสวย
อีหลี
เขียวอีหยัง
โอ้โห
ออกสีขาวมันเป็นน้ำสูตร
ยืนท้ายจะมาขาหลีบเนาะพลังคน
ขอดีบขอดี
ขารีบกันบ่ได้เหี่ยวใส่สินได้ล่ะ เหี่ยวจนเขียวหมดแล้ว
มา
เอาแล้วเบิร์ดแมนไทยคอนเทนต์ติ
แมน
ส้มปองอยู่ไหน
เห็นว่า
บายดีบ่
แมนดมเบิ่งติล่ะ
บ่แมน
ดมเบิ่ง จิวดดมเบิ่ง
บ่ดมกันเงียบ
โอ้ย แต่เขา
แต่นี่เป็นเจ็ดทางหน่อย
หุ่นนี่ให้กูเนี่ย
<laughs> กลับบ้านบ่มื้อนี้
บ่
ไอเดี๋ยวเอาไก่หน่อยมานำ
โอ้
ไก่หน่อยอันแม่
อันนี้โอ้ยสวย
ก็ลูกลูกลูกพ่อการใช้ก็ต้องสวยทุกคน
สวยไหม สวยใครไม่สวยไม่ให้เป็นนะจ๊ะ
โอ๊ะ
เออ
สวยมากเลยนะพ่อด้วย
สวย
สวยมาก
เสียงดี สวยเสียงดี
เนาะ
เสียงดี
สวยมาก
นี่บอก
ส่งต่อให้น้องแล้ว
เพราะว่า เอฟ ซี มันซื้อชุดไทยนะ
บอก
ขอเซ็นกับพี่ออมแอม มาเนี่ย
สวยมากเลยค่ะ
บอก เห็นแล้วพ่อกานต์ชัยยังบอกเลยน่ะ
สวยเสียงดี
น่ะโอ้ย ธรรมดาเลย
แขนรวมไหม ไม่ให้แม่เอาไป
คือบรรยากาศนะครับหลังเต้ยลาครับ โอ้ คือหย่อยย่ำยางเถอะเนาะสุมือนี่เนาะ
เหงื่อครับย่อยอยู่
โพดโพดแล้วโพดแล้วโบแมนสร้างโคตรเดิมแล้ว สร้างโคตรใหม่แล้วอ้วนกว่าเก่า ออบออบ
คนใหม่ครับจะเก่า
เก่าเก่าบ่
จะเก่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดตัวจะเก่าเจ็ดสิบห้าเดี๋ยวนี้แปดสิบ พี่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 
โอ้
พี่
ปาดบ่แม่นหลอดธรรมดาด้วยนี่
อะไรครับ
หลอดหลอด ปาดเนี่ยพวงมาลัยไหม
พอการเจ้าก็ดีเนาะ
ปล่อยบ่มีจักมือ
บ่มีก็สิเป็นหยังแม่นล่ะเจ้าบ่เฮ็ด ลองเจ้าเฮ็ดบ่ปัง บ่อยากหัวตัว
บ่เฮ็ดสิ
เออ
บ่เคยมีก็มีเด้อเงินล้าน
ว่าย
แต่ว่าหมดแหละ <laughs> เฮ็ดบุญแน่ดาวรถแน่เกี่ยงตับ
เจ้าเฮ็ด
เอามาทั้งปีน้ำเน่
มันสิกลับมาอีกหลายก็หันอีกการเจ้าจะเว้า ภาษาซ้ำมันเจ้าเสียไปนั้นมันสิกลับมาหาเจ้าอีกหลายก็หัน
เฮ็ดแล้วก็แล้วเนาะ
เออเฮ็ดหลักกันแล้วบ่ห่วง ไม่มีไม่ไม่ได้ห่วงอะไรอีกแล้วต่อไปนี้
ไม่ห่วงเลย
เราทำดีที่สุด
หาเงินอย่างเดียว
แมน
ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเฮาบ่เฮ็ดนี่มันก็สิ
คาดใจ
คาใจว่ากูบ่ทันได้เฮ็ดบุญให้แม่บ่ทันได้เฮ็ดบุญให้แม่สิแม่คือเฮ็ดแล้วก็คือจบแล้ว
สบายใจแล้ว
สบายใจ
มันก็ถูกต้องแบบว่าเขาก็นี่ยังอ่ะคำว่ากตัญญูกตเวที เออ
แต่ว่ากับ
ประเสริฐสุดแล้ว
เฮ็ดแบบเต็มที่ไปเลย
แมน
ก็คือแล้วแล้วก็แล้ว
แมน ขอบคุณอะไรครับผมสำหรับใจดีครับ
กลับสดๆครับ ทางนี้มีตลาดนะครับ ตลาดปิ้งไก่ปิ้งกาปิ้งกบปิ้งเขียดปิ้ง อ้าว ธนดลตื่นแล้ว หมาเนาะหมาเนาะ หมาเนาะ จักแล้ว ครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่อำเภอหนองฮีนะครับอำเภอหนองฮีบ้านสาวแหตำบลสาวแหนะครับขอบคุณทุกกำลังใจวันนี้ขอบคุณฝ่าฝนชลทานครับที่บ่ตกนะครับถือว่า ถือว่าเป็นบุญของทีมงานนะครับอ้อมๆแอ้มๆนี่ตกหมดเลยครับพี่น้องครับบรรยากาศหลังเต้ยลานะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเยอะมากเลยครับจนได้ขยายสังกะสีครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดจะเจ็ดโมงนะหกโมงครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางนะครับร้านกับข้าวเราก็สู้ชีวิตขนาดพี่น้องบ่เก็บบ่หยังเลยสู้ชีวิตอย่างเดียวคนเก็บของหมดเพื่อละจั่งสิเมื่อเจอกันบ้านสาวแหสถานที่กว้างขวางบ้านสาวแหหนองฮีบรรยากาศเดี๋ยวเลิ่นวนรถออกไปถ่ายอยู่พุ่นยี่สิบหกเจอกัน
ก็เจอกันทุกวันไหมล่ะ
ไม่ยี่สิบหกมันพิเศษกว่านี้ไง
อ๋อเหรอ
เออ
อุ้ยมันเป็นดวงดำดงไงพ่อ
โอ้ยห้อมหมูนะห้อมหมูเนาะโอ้ยห้อมหมูเนาะไปไสนี่
ไปงานหน้างานเลย
บ้านสาวแหนะครับตำบลสาวแหอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมันนั่นอาบน้ำแล้วเหรอ
อาบแล้วค่ะ
น้ำไหลเหรอ
ตอนนั้นเต้นเสร็จค่ะก็อาบเลย แต่มันไหลค่อย
แฟนไปไหนแล้ว
ๆไปกวาดขยะ
อ๋อจะเลิกกันอีกนะอย่าเลิกกันอีกนะอุ้ยตกเป็นไงพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดี